เบอร์โทรดีเจชนะพลบัตร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม เบอร์โทรชนะพลบัตร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม เบอร์โทรชนะพล ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม เบอร์โทรคอนชนะพล ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม